สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด BootStrap Web Training สำหรับในขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ Navigation Bar นะครับในการที่จะกำหนดนะครับในส่วนของเมนูทางด้านขวามือนะครับ ในการเรียนรู้ตัว Navigation Bar นะครับที่สามารถที่จะทำการ add sub เมนูต่างๆ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับในแท็บเมนูเราจะทำทางด้านซ้ายมือทั้งหมด ในขั้นตอนนี้เราเพียงแค่เรียนรู้นะครับตัวที่ BootStrap Framework เตรียมให้เราใช้งานนะครับก็คือคลาสที่เราจะทำการกำหนด เราก็สามารถที่จะวางลิงก์เมนูสวยๆ ไว้ทางด้านขวามือได้ดังภาพนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นนะครับในส่วนของโลโก้นะครับในส่วนของหน้า Home หรือว่าหน้าหลัก แล้วก็มีเมนู 1 เมนู 2 นะครับอาจจะสร้างเมนูย่อยนะครับในหน้าเว็บเพจ ตัว BootStrap Web Framework ครับก็มีการเตรียมนะครับในส่วนของการที่จะใส่ในส่วนของเมนูทางด้านขวามือนะครับอาจจะเป็นในส่วนของการล็อกอินเข้าไปในระบบ หรือว่าการสมัครสมาชิก ซึ่งก็สามารถที่จะมีไอคอนนะครับดังที่เราได้มีการเรียนรู้มา ตัว BootStrap Framework เองนะครับขออนุญาตทบทวนนะครับคลาสที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับก็คือในเรื่องของการทำ navigation bar ก็จะเป็น nav bar นะครับ nav bar default นะครับ nav bar header nav bar brand นะครับสำหรับการกำหนดแบรนด์ของตัวเว็บไซต์ nav bar nav นะครับ nav bar insert นะครับสำหรับการกำหนดเป็นสีดำ drop down drop down toggle drop down menu นะครับสำหรับการสร้างตัว drop down หรือว่า sub menu เพิ่มเติมนะครับ ตัว nav bar right นะครับเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการกำหนดนะครับเมนูทางด้านขวามือนั่นเอง ซึ่งเพียงแค่เพิ่มในส่วนโครงสร้างพื้นฐานของตัว BootStrap เองนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดหรือว่าจัดวางเมนูทางด้านขวามือได้อย่างง่ายดายเรามาลองดูตัวอย่างในเรื่องของการจัดวางเมนูทางด้านขวามือนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็จะเป็นปุ่มที่เป็นลักษณะของไอคอนรูปคนนะครับสำหรับการ Sign in หรือว่าการ Register สมัครสมาชิกเข้ามาในระบบนะครับ และการล็อกอินเพื่อที่เข้าไปสู่ในเรื่องของการล็อกอินเข้าสู่ตัวเว็บไซต์นะครับ ซึ่งนะครับในตัว BootStrap Web Framework เองครับก็มีการเตรียมโครงสร้างของภาษา ที่จะให้เราเรียกใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยผมจะทำการทบทวนเริ่มจากเมนูทางฝั่งขวามือนะครับ เราจะเริ่มสร้างนะครับในส่วนของ navigation bar จาก tag nav class นะครับกำหนดเป็น nav bar nav bar insert นะครับสำหรับแถบ bar ที่เป็น navigation bar สีดำตัวนั้นครับเราก็จะมีในเรื่องของ container นะครับ container ได้ทำการบรรจุในส่วนของเมนูและหน้าเพจนะครับบริเวณตัวโลโก้นี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น div class นะครับ nav bar header นะครับสำหรับการที่จะจัดวางโลโก้นะครับก็คือ a class nav bar brand นะครับเป็นแท็กอาจจะมีการใส่ลิงก์นะครับในที่นี้ตั้งชื่อเป็นประสานซอฟต์ ต่อจากนั้นครับก็จะเป็น UL class นะครับ ภายใน UL class ของ nav nav bar ขีด nav นะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของ home หรือว่า link ของ home นะครับ ต่อจากนั้นครับตัวเมนู 1 เราทำเป็น drop down นะครับ เราก็จะกำหนด li class เท่ากับ drop down นะครับ ตามด้วย a class drop down toggle property data ขีด toggle drop down นะครับ ตามด้วยเมนู 1 นะครับ และใส่ในส่วนของ ul เพื่อที่เป็น list ของ drop down นะครับ ul class drop down นั่นเอง ul class drop down ก็จะเป็น sub เมนู 1 sub เมนู 2 sub เมนู 3 นะครับ ภายใต้ตัว li และปิดด้วย ul ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างพื้นฐานของตัว Bootstrap เองนะครับ ก็จะมี ul li นะครับสำหรับเป็น list ย่อย มี div นะครับ เพื่อที่จะมี div class ต่างๆ เพื่อที่จะกำหนดเป็นในส่วนของ class ที่เราต้องการที่จะให้แสดงผลเป็นตัวไหนนะครับ เป็นแท็บเมนูเองนะครับ เป็น field นะครับ เป็นตัว navigation bar เป็นต้น ตัวนี้ครับก็จะเป็น li เมนู 2 ซึ่งก็จะถูกอัดไว้ในส่วนของ container full id นี้นะครับ ในตัวอย่างนี้มีเพียงเมนูที่ 1 กับเมนูที่ 2 นะครับ ตัว li ของเราก็จะมี 2 ตัว li ตัวแรกก็จะมี sub เมนูก็คือมี ul เพิ่มเข้าไปนะครับ และไฮไลท์ของขั้นตอนนี้ครับก็คือการกำหนดเมนูไว้ทางด้านขวามือนะครับ รูปแบบก็จะใช้ ul เช่นเดียวกัน ตัว Bootstrap Web Framework ก็จะมี class นะครับ nav nav bar ขีด nav นะครับ แล้วก็ nav bar right สำหรับการกำหนดเมนูทางด้านขวามือนะครับ เพียงแค่เราใส่ nav bar right ตามด้วยลิงก์ที่เราต้องการที่จะให้ทำงานก็คือ ul นะครับทำงานร่วมกับ tag a นะครับ แล้วก็ span class gificon user ก็คือรูปไอคอนของ user นะครับ ตามด้วยในส่วนของ sign in เป็นตัวที่จะสื่อสารกับผู้ใช้งานว่าเมนูนี้ใช้สำหรับทำอะไรนะครับ และเราใส่ li เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตามด้วย class gificon login นะครับ เพื่อที่จะแสดงสัญลักษณ์หรือว่าไอคอนของการล็อกอินนะครับ เพียงแค่ใส่ในส่วนของ ul class นะครับ nav nav bar ขีด nav แล้วก็ nav bar right เพื่อที่จะจัดวางเมนูทางด้านขวามือ จัดวางภายใต้ ul และ li นะครับ สามารถกำหนดลิงก์และสามารถที่จะใส่สัญลักษณ์ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเมนูทางด้านขวามือได้ทันที และนี่ก็คือความง่ายของ navigation bar นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ default ก็คือทำงานกับตัว container full id แล้วก็เป็น nav bar header nav bar band นะครับ nav bar nav เพื่อที่จะจัดการเมนูทางด้านซ้ายมือสำหรับเมนูทางด้านขวามือก็จะเป็น nav bar nav bar ขีด right นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ Bootstrap Navigation สำหรับ Bootstrap Framework ครับ ขอบคุณครับ